เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าเราจะสอนคอมพิวเตอร์ให้มองเห็น แล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัวเหมือนกับที่เราทำได้ยังไงกันนะ วันนี้เลยครับ เราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กัน แล้วจะพบว่าจริง ๆ แล้วพลังในการสร้าง AI เนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดเยอะเลย ก่อนจะไปกันต่อนะครับ อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูสักนิดหนึ่ง เวลาเราพูดถึงการสอนเครื่องจักรเนี่ย มันเหมือนกับการสอนเด็กคนหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ามันต่างกันไปเลยคำถามนี้นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย ในส่วนแรกนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Machine Learning กันก่อนนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันก็เหมือนกับการที่เราสอนเด็กให้รู้จัก Apple นั่นแหละ เราก็แค่เอารูป Apple หลาย ๆ แบบหลาย ๆ มุมให้เขาดูไปเรื่อยๆ ส่วนสุดท้ายเขาก็จำได้เองว่า อ๋อ หน้าตาแบบนี้แหละคือ Apple นี่แหละครับ คือหลักการของมันเลย คือการเรียนรู้จากตัวอย่าง ที่สำคัญก็คือวันนี้เราจะไม่ได้มานั่งคุยกันแค่เรื่องทฤษฎีนะครับ แต่เราจะลงมือฝึกคอมพิวเตอร์ให้จดจำรูปภาพกันจริง ๆ เลย ด้วยเครื่องมือที่ใช้ง่ายมาก ๆ แต่ทรงพลังสุด ๆ ซึ่งรับรองว่าจะทำให้เราเข้าใจเรื่อง AI กับ Machine Learning ได้แบบถึงแก่นเลยทีเดียว เอาละครับ ถึงเวลามาลงมือปฏิบัติกันแล้ว เราจะมาสร้าง AI ตัวแรกของเราด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า Teachable Machine กันครับ ซึ่งเครื่องมือนี้จะเปลี่ยนเรื่องที่ดูเหมือนจะยาก ให้กลายเป็นเรื่องสนุกๆ ที่ใครก็ทำได้ในไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเอง กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 5 ขั้นตอนง่ายๆเองครับ ซึ่งมันก็คล้ายกับการสอนคนเลยนะ คือ 1. เราต้องตัดสินใจก่อนว่าจะสอนเรื่องอะไร 2. ก็ต้องสร้างหมวดหมู่ของสิ่งที่จะสอน 3. เราต้องหาตัวอย่างมาให้ดูเยอะๆ 4. ก็ให้เวลามันเรียนรู้และจดจำ และสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 ก็ต้องทดสอบดูว่ามันเข้าใจสิ่งที่เราสอนไปจริง ๆ หรือเปล่า โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเราก็เลือกโปรเจกต์รูปภาพก่อนเลยครับ เพื่อบอกให้คอมพิวเตอร์รู้ว่าเราจะสอนมันด้วยรูปภาพนะ ต่อมาเราก็ต้องสร้างคลาสให้มัน พูดง่ายๆก็คือตั้งหมวดหมู่ให้มันเรียนรู้นั่นแหละครับ ในตัวอย่างนี้เราจะสอนท่าทางง่ายๆกันก่อนเลย ก็คือท่ายกนิ้วโป้งขึ้นกับคว่ำนิ้วโป้งลง มาถึงขั้นตอนที่บอกเลยว่าสำคัญสุดๆแล้วครับ คือการป้อนข้อมูลตัวอย่างให้มันเรียนรู้ เราต้องถ่ายรูปท่าทางยกนิ้วโป้งของเราในมุมต่างๆ หลายๆ รูปเลยนะครับ เพื่อให้ AI ได้เรียนรู้จากข้อมูลพวกนี้จำไว้นะครับว่ายิ่งข้อมูลตัวอย่างหลากหลายเท่าไหร่ AI ของเราก็จะยิ่งฉลาดขึ้นเท่านั้น พอฝึกเสร็จแล้วก็มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ นั่นก็คือการทดสอบผลงานกัน เราจะลองทำท่าทางใหม่ๆ ที่ AI ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วมาดูกันสิว่า AI ที่เราเพิ่งสอนไปหมาดๆเนี่ยจะทายถูกไหม ยอดเยี่ยมไปเลย โมเดลของเราทำงานได้แล้ว เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีคำถามน่าคิดอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเราสอนมันโดยใช้แค่มือของเราคนเดียวล่ะ มันจะจำแนกมือของคนอื่นได้ไหม นี่แหละครับ คือจุดที่นำเราไปสู่แนวคิดที่สำคัญมากๆของ AI นั่นก็คือ เครื่องจักรจะรู้เท่าที่สิ่งที่เราสอนมัน ซึ่งบางครั้งอาจนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอคติได้ งั้นเรามาดูกันให้ลึกลงไปอีกนิดดีกว่าว่าข้อมูลที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะสามารถสร้างมุมมองที่อาจจะแคบหรือเอ็นเอียงให้กับ AI ของเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ได้ยังไง สไลด์นี้เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้า AI รู้จักคำว่าสุนัขจากแค่รูปทางด้านซ้าย มันก็จะเข้าใจไปว่าสุนัขบนโลกนี้มีหน้าตาแบบนั้นเท่านั้น มันจะไม่มีทางรู้จักสุนัขพันธุ์อื่นๆ ที่น่ารักๆในภาพด้านขวาได้เลย นี่แหละครับคือตัวอย่างของการมีข้อมูลที่ไม่หลากหลาย ซึ่งมันสร้างโลกทัศน์ที่จำกัดให้กับ AI แล้วภาพชุดนี้ล่ะครับ สังเกตเห็นอะไรกันบ้างไหม ลองดูภาพแมวที่ AI สร้างขึ้นมาสิครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ สีขน หรือลักษณะต่างๆ จะเห็นเลยว่ามันมีรูปแบบที่คล้ายๆ กันไปหมดเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นชัดๆ เลยว่า ชุดข้อมูลที่จำกัด ก็ย่อมนำไปสู่ผลลัพธ์ที่จำกัดตามไปด้วยนั่นเอง ไอ้มุมมองที่จำกัดแบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่เราเรียกกันว่าอคติหรือ bias และเมื่อมันถูกสร้างเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์โดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็จะเรียกมันว่าอคติเชิงอัลกอริทึมครับ พูดง่ายๆเลยก็คืออคติเนี่ยมันก็คือความไม่เป็นธรรมรูปแบบหนึ่งนั่นเองครับ และที่สำคัญคือมันสามารถถูกสอนหรือส่งต่อไปยังโมเดล AI ของเราได้ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเลยแม้แต่นิดเดียว ประเด็นที่สำคัญมากๆเลยก็คือ นี่ไม่ได้แปลว่า AI มันนิสัยไม่ดีหรือมีเจตนาร้ายอะไรนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกระจกเงาเลย ที่สะท้อนข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปให้มันเรียนรู้ ถ้าข้อมูลนั้นมันเอ็นเอียงไปทางไหน ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ย่อมเอ็นเอียงตามไปด้วย ใช่แล้วครับ อคติเนี่ยมันแฝงตัวเข้ามาได้ตั้งแต่ก้าวแรกเลย ก็คือจากชุดข้อมูลที่เราใช้สอนมันนั่นแหละครับ พอเรารู้และเข้าใจเรื่องอคติแล้วเนี่ย นี่แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลย ของการสร้าง AI อย่างมีความรับผิดชอบ เพื่อที่เราจะมั่นใจได้ว่าเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมา จะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันจริง ๆ คำถามพวกนี้แหละครับที่ไม่ใช่แค่นักพัฒนา AI เท่านั้นที่ต้องคิดนะ แต่เราทุกคนในฐานะคนใช้ก็ต้องคอยถามตัวเองอยู่เสมอเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับระบบ AI ต่างๆ เพื่อให้เราตระหนักถึงผลกระทบของมันที่อาจเกิดขึ้นได้ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่าการสร้าง AI ที่เป็นธรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความท้าทายทางเทคนิคอย่างเดียว แต่มันคือความรับผิดชอบร่วมกันของพวกเราทุกคน ดังนั้นครั้งต่อไปที่อัลกอริทึมแนะนำอะไรให้เราลองตั้งคำถามกับมันดูสิครับว่ามันเรียนรู้อะไรมา และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ มันยังไม่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง